สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนมาแล้วมาแล้ว อันสิกวนอีหยังก่อนล่ะไอ เนี่ยสับปะรดจ้าสับปะรดกวน สิเฮ็ดอันแย้มไหมจ้าแย้มสับปะรดไหม นี่ล่ะที่ข่อยหั่นไว้ว่างหั่นล่ะ ที่ข่อยหั่นไว้ว่างหั่น มองเห็นชัดอยู่แม่นบ่ มีไฟจักหน่อย กวนเคี่ยวมันไหมจ้าเคี่ยว จนมันเละ มองเห็นชัดอยู่บ่จ้ามันเหลืองดีเนาะจ้าเนาะ กันเฮาคั่วนั่นเคี่ยวอัน ไอแอปเปิลมันก็เหลืองคือกันจ้าเหลืองแบบเดียวกันเลยแอปเปิลกวน หอมหอมพี่น้องหอมอีหลี มันเฮ็ดใช้เวลาโดนเลยพี่น้องใช้เวลาโดนโดน พวกเจ้าเฮ็ดคือข่อยบ่ อันคัพเค้กข่อยกำลังอันนี้แล้ว เดี๋ยวก็เอาน้ำตาลใส่ก่อน นี่น้ำตาล ใส่ ใส่หวานมักหวานก็ใส่หวาน หวานแน่นี่พี่น้อง มักหวาน แฟนคลับว่าโอ้ยยันอันยายกินอันเค้กคักยันเป็นเบาหวานเด้ว่าซั่นว่า บ่เป็นดอกจ้าเพราะว่า พ่อใหญ่ปั่นอันนี้ปั่นกล้วยปั่น
Sorry about that.
ไม่สุขีมาแล้วไอ้ บ่หวานดอกจ้าเพราะว่าหยังฮู้บ่เอิ้น ว่าสิว่าบ่เป็นดอกจ้า บ่เป็นดอกจ้าเพราะว่าหยังฮู้บ่ไปตรวจเลือด6 เดือนไปตรวจเทียไหมจ้า ไปตรวจ ตรวจเลือดตรวจทุเรียดเลยจ้า How far you walk really quick?
I went for a long walk today.
พ่อใหญ่บีบอันอีหยังก็ได้อย่าว่าเพิ่นเล่าตดหรือคือจังเสียงตดเนาะดังพุดว่านึง <laughs> บ่สิว่าเอาพ่อใหญ่ตดบ่สิว่าล่ะ <laughs> อันเพิ่นบีบอันนั้นไหมจ้าบีบอัน อีหยังเนาะเขาเอิ้น อีหยังก็ล่ะอันที่เฮ็ดใส่กระบะไหมที่ใส่กระบะกินไหมเขาเอิ้น มายองเนสมายองเนส บีบขวดมายองเนส ก็อยากกินกระบะอยู่ ไม่ได้กินโดนแล้ว มันเป็นน้ำเห็นบ่ มันเป็นน้ำเลยจ้ะ แล้วน้ำมันเนี่ยนี่ให้มันเข้ากัน เดี๋ยวน้ำมันก็สิค่อยๆแห้งไป หน่วยหนึ่งได้นี่หน่วยหนึ่งเฮ็ดหมดเลย เขาไม่ได้ซื้อแป้งแผ่นพายมาเนาะแป้งแผ่นพายนี่มาเฮ็ดพายสับปะรด ที่ข่อยเคยเฮ็ดไหมจ้ะ ลูกชายพ่อใหญ่ก็มากมาก คันข่อยกวนได้จังซี่เป็นบ่คันข่อยสิเฮ็ดอัน เป็นพายสับปะรดข่อยก็เฮ็ดได้เด้อจ้าอันเอามาทาขนมปังก็ได้ เฮากวนไว้แล้วไงกวนไว้เฮาใส่ตู้เย็นไว้ เฮ็ดพายสับปะรดก็ได้ เฮ็ดเป็นสับปะรดกวนกินกับขนมปังก็แซ่บ ได้หมด สุดยอดเลยอันนี่ข่อยฟูดีค่ะนี่หยังก็ล่ะไอ้คัพเค้กข่อยฟูสุดยอดเลย เริ่มเดือดแล้วพี่น้อง เสียดายเนาะข่อยตัดต่อวิดีโอเป็น เขาตัดจังไดเนาะข่อยลองเฮ็ดแล้วแฟนคลับว่าตัดต่อวิดีโอเฮ็ดคือจังงั้นเฮาสไลด์ภาพนี่แหละว่าซั่นบัดข่อยลองเฮ็ดแล้วมันเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าข่อยมันปึกแหม ข่อยละงึดหลาย พวกแกว่าตัดต่อกับอันเฮ็ดแบบจังซี่อันใดดีก่อนพี่น้อง แต่ความคิดข่อยว่าคันเฮ็ดแบบมันสิดีเด้มันสิได้ฮู้ว่าเฮาเฮ็ดจังซี่ตั้งแต่เริ่มแรกฮอดตอนจบแม่จ้ะแม่นบ่เพิ่นใส่อันนี้ตั้งแต่เริ่มแรกฮอดตอนจบข่อยก็ว่าโอเคอยู่เด้เนาะ คันตัดต่อเฮาบ่ฮู้เด้ว่ามันเป็นจังใด แม่นบ่คันตัดต่อเพิ่นตัดต่อเอาตั้งแต่อันงามๆมาให้เฮาเบิ่งแหมพวกเจ้าว่าบ่ พวกเจ้าว่าคือข่อยบ่ เนาะตัดต่อแต่อันงามๆมาให้เฮาเบิ่ง ยังข่อยนี่จักงามบ่งาม ปนกันมั่วตัวเลยแหมพี่น้อง เนาะบ่ต้องตัดต่อหรอกเบิ่งนี่ล่ะชีวิตข่อยเป็นจังซี่ล่ะจ้ะ เนาะพี่น้องพวกเจ้าว่าบ่ นี่ล่ะชีวิตจริง ไม่ได้โม้นะ ชีวิตจริงเลยนะนี่พี่น้อง หลายคนมันเดียดแล้วบ่ เดียดแล้วมันเดียดแล้ว หอมคัพเค้กพี่น้องหอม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  หอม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  ยายกินกระบะ ไม่ยายกินบ่ยากเด้ หิวข้าวประเทศกินรถเด้ ยากต่างๆน้ำลูกชายเล่าล่ะลูกเพราะว่าลูกชายเล่าอัน มันไอ้จังไดล่ะมันกินยากมันให้เฮาต้องเฮ็ดให้มันกินแหม <laughs> มันบ่ เฮาต้องเฮ็ดให้มันกินแหมมันบ่ฮู้ว่าหม้องหันอยู่นี่หม้องนี้อยู่หันหม้องหันอยู่นี่หม้องนี้เป็นอันนั้นอันนี้นะมันสิกินหยังก็ต้องเฮ็ดให้มันกิน แต่เหลือโตนยังว่าอยู่ตัวคนเดียวพี่น้อง อยู่ตัวคนเดียวลูกชายเพิ่นน่ะ เมียป๋านี่จากคือว่าน่ะ <laughs> เมียป๋านี่จาก <laughs> เมียลาวผู้งามงาม เมียลาวผู้งามแต่ว่าเมียลาวมีแฟนใหม่ไง มีแฟนใหม่ป๋านี่จากลาว แต่เด็ดตนยังว่า แล้วแต่เธอคือว่าละชีวิตไผเนาะชีวิตไผพรหมลิขิตเนาะพี่น้องเนาะว่ากันบ่ได้เนาะจ้าเนาะ ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปคือว่าล่ะเนาะจ้าเนาะ แต่อยู่ดีไม่แห้งก็เอาละเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มแล้วเริ่มแล้ว นี่พ่อใหญ่กับมักเด้อนี่เฮียนนี่มักของหวานสุกคนพี่น้องพ่อใหญ่เอาท่าลูกชายเราแห่งมักคักนี่ คนแห้งมาได้พี่น้องน้ำมันกระเด็นบ่ แฟนคลับเอ้ยว่าบอกแฟนคลับโดนหรอแฟนคลับถามว่ายายยายจะเอาขนมหวานว่างไว้น้ำโตะน้ำหยังหมดบ่ขึ้นบ่ว่าซั่นบ่จ้ะบ่มีหมด บ่มีหมดเลยจ้ะ อยู่ในเฮียนหมดเข้ามาบ่ได้เลยจ้ะ บ่มีหมดเลย บ่ค่อยเอาขนมหวานว่างไว้เอาเค้กว่างไว้เอานั่นว่างไว้เอาช็อกโกแลตว่างไว้บ่มีหมดจ้ะ มีแมงวันอยู่แมงวันกับ แมงวันหัวเขียวไหมจ้าอยู่ข้างนอกคันเราเปิดประตูไว้มันก็บินเข้ามาข้างในคือกันล่ะจ้ะแต่ว่าช่วงนี้ใกล้สิหมดแล้วจ้ะแมงวันใกล้สิหมดแล้วบ่ค่อยมีแล้ว มันมีบ่ค่อยหลายจัง โอ้ยวงต้นเดือนว่าหั่นโอ้หลายคัก ต้นเดือนว่าหั่น มาตอมดอกไม้ดอกหยังมั่งอ่ะข้อยคิดว่าเนาะพี่น้องบ่เจ้าว่าบ่ มันเป็นช่วงมันแม่ช่วงโปรโมท ช่วงโปรโมทแมงวันไหม หลายแต่ว่าคันเป็นช่วงโปรโมทมดนี่คือสิบ่ทาเพราะมดนี่มันหายกว่าแมงวันเนาะพี่น้องเนาะ มันก็คือจังหวะยุงนี่มันร้ายกว่าเสือคือว่าเนาะ คันเสือกับยุงมาพวกเจ้าเอาเฮ็ดจังได เสือกับยุงมา นี่มันสิมีกรงเสือแล้วก็กรงยุงพวกเจ้าสิอยู่กรงไหนเอ้าว่ายุงร้ายกว่าเสือข้อยอยู่กรงยุงพี่น้อง อยู่กรงยุงก็สิฆ่ายุง ถ้าเสือนี่มันสิฆ่าข่อย นึกหลาย เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้วจ้าเริ่มแล้ว แล้วเพิ่มรำคาญก็ได้จ้าเด้ แล้วก็จังซี่ล่ะจ้า ว่า คนซ้ายคนขวาคนซ้ายคนขวา คนให้มันแห้งอย่าให้มันแห้งคัก มันแห้งคักมันสิบ่ค่อยแซ่บไง มันแห้งคักสิบ่ค่อยแซ่บ ต้องมันเป็นจูดแหน่จักหน่อย จูดแหน่จักหน่อย เอาถุงมือก่อน คัพเค้กข่อยก็สุดยอดแล้วพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้วอีกหน่อยหนึ่ง อีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยหนึ่ง เค้กข่อยสุดยอดแล้ว แม่จ๋า นี่ก็เริ่มรู้สุดยอดแล้วพี่น้อง ทางนี้ก็พอทางนี้ทางนั้นก็พอทางนั้นได้ครับเค้กใกล้สิสุกแล้วอันนี้ก็ใกล้สิสุกแล้ว เดี๋ยวสิให้เบิ่งพวกเจ้าเบิ่งแคปเค้กก่อน พวกเจ้าเบิ่งคัพเค้กข่อยก่อนเดี๋ยวข่อยย้ายมาทางนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ ปล่อยนั่นไว้หั่นก่อน สิย้ายมาทางนี้ นี่ ไว้นี่เนาะนี่ นี่อ่ะ ปิดอาวิ่งไว้ก่อน โอ้ยคัพเค้กก่อนสุดยอดเลย งามบ่จ้ะ นี่ มันฟูขึ้นมา งามบ่ มันฟูขึ้นมาพี่น้อง วันนี้รอให้มันเย็นก่อนเดี๋ยวค่อยเอาครีมใส่ เท่านี้ล่ะให้เบิ่งเท่านั้นล่ะ รอมันเย็นก่อนค่อยเอาครีมใส่บัดนี้ มาเบิ่งอันนี้บัดนี้มาเบิ่งอันนี้ต่อ แล้วก็ซูมกันมา บ่น้ำมันใกล้สิบกแล้ว คนเข้าไปคนเข้าไป คัพเค้กก็เฮ็ดไว้กินจังซั่นล่ะจ้ะเฮ็ดบ่งามคือหมู่เพิ่นเฮ็ดขายดอกมันก็งามคือข่อยคือว่าล่ะยามใดก็ได้ แม่นบ่จ้ะ งามคือข่อยอีหยังก็ได้ เสด็จไปทั่วทีปทั่วแดนแท้เอาขึ้นมาคือเก่าใส่ไว้ให้เขาบ่เป็นหยัง งามคือข่อยเลยจ้า งามโพดงามโพคือว่า งามกะดอกงามกะแด คือว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน วันงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปขอหวยก่อนนะเอ้าเพิ่นว่าอีกละจุดธูปขอหวยพวกเจ้าถือเลขว่าพี่น้อง พวกเจ้าบ่ถือเลขดอกเพราะยังอย่างว่าพวกเจ้าจุดธูปขอหวยจุดธูปขอเลขพวกเจ้าไม่ได้จุดธูปขอเงิน ถ้าพวกเจ้าจุดธูปขอเงินนี่ พวกเจ้าสิถือเลข เชียร์ข่อยโลด ว่าจุดธูปนี่ขอเงินให้เงินทองไหลมาเทมาเด้อเห็นได้จักล้านจักล้าน2 ล้านอีหยังก็ว่าไปเพิ่นบอกว่า2 ล้านก็เป็น22นั่นบ่ล่ะ ว่า4 ล้านก็44แหละแม่นบ่ล่ะจ้ะ แม่นบ่พี่น้อง บัดรุ่นก็จุดธูปกะขอเงินขอทองเด้อจ้ะอย่าสว่าจุดธูปขอเลขขอหวยอย่าสว่า มันบ่แม่นแนวพี่น้องมันบ่ถูกเด้นั่น บ่ถูกคักๆ พัดเว้าขึ้นโอ้ยไปจุดธูปขอเลขกันนะไปขูดต้นไม้ขอเลขกันนะว่าซั่นแทนที่จะโอ้ยไปจุดธูปขอเงินก่อน ขอเงินขอคำแม่นบ่ล่ะจ้ามันจังสิถูกเสียข่อยนี่บัดรุ่นเฮ็ดคือข่อยว่าเด้อ คันเพิ่นบอกว่าโอ้ย อันสิได้อยู่ดอกจัก4-5 ล้านก็ว่าเป็น4-5เลยเพิ่นว่าอัน6-7 ล้านก็ว่าไปแม่นบ่ล่ะ100 ล้าน1,000 ล้านก็ว่าไปก็สิแม่น100อีหยังก็ว่าไปแม่นบ่ล่ะจ้า คันว่า45 ล้านก็สิเป็นพุ่นล่ะ แล้วแต่เธอคือว่าน่ะเนาะจ้าเนาะ แม่นบ่ แล้วแต่เธอคือว่าล่ะโอ้ย บรรลุญญาสว่าจุดธูปขอเลขขอ